สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทย7สีมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซินมุทนายนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คในตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงครับกับเกาะติดตาชั่งบวกชอบหลังชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทย7สีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามลูกกันทระนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างพิกัด112 ปอนด์คู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือนำโชคบุรณามวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเด็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยพิกัด112 ปอนด์คู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือยอดเสกสรรและสุดชัดเจตส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออุดรพิกัด133 ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นสิทธินายกทวีปตะพงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัด121 ปอนด์คู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทย5ยกนะครับสมัครวันนี้150 บาทดูได้4อาทิตย์นะครับท่านใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ID ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 นะครับสัปดาห์นี้ก็มีมวยรอบปูนเสือสาย B ให้ลุ้นกัน 2 คู่นะครับเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 นะครับสาย B นัดแรกของทั้งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือยอดบัวงามลูกกันทระนะครับหรือว่าสิงห์เนวินกาลสินธุ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างนะครับหรือว่าศิษย์เสียนัทพิกัด112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดมหาสารคามวัย 18 ปีสูง 176 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดแรงอาวุธหนักแรงครับเข่าในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกกันทระนะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับมีอาจารย์เล็กกันทระนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล 3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่2นะครับ AJ กกลมเกลียวนะครับที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก112 ปอนด์หลังจากนั้นก็พลิกชนะน็อกยกที่4นะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยที่ราชดำเนินชก112 ปอนด์ล่าสุดนี้แพ้น็อกยกที่3นะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรครับชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่24 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ค่อนข้างดีนะครับชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรุ่งทะยานฟ้านะครับนักชกวัย15 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับเกิดที่นครราชสีมานะครับแต่ว่าไปฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับและเป็นตัวแทนภาคเหนือนะครับเข้าสู่รอบปูนเสือครั้งที่24 ครั้งนี้นะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับไล่แขนปั้มตีรุนแรงบูดุดันฟอร์มสดเก่งภูทรนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอยิ่งเจริญการช่างที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีทีมงานปาลอฮาเล่นะครับสากลชายชิมพีให้การสนับสนุนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่3นะครับธนกรววิเชียนยิมที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3เปรมชัยเฉลิมชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะน็อกยกที่1นะครับเพชรดาวรุ่งศึกเจพิมพ์นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่3ฟอร์มหลังสุดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ต้องบอกว่าสดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟแต่เป็นการชกที่เวทีภูธรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ 176 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ 175 เซนติเมตรก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ 40 ไฟต์นะครับน้ำหนักปล่อย 55 กิโลกรัมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ส่วนใหญ่จะชกที่เวทีภูธรนะครับข้อมูลมวยอาจจะมีไม่เยอะนะครับคู่นี้ฟอร์มสดประเภทหนักแรงเก่งภูธรอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับทางด้านฝ่ายแดงฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดีกว่านะครับวันนี้เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสายบีนัดแรกนะครับของทั้งคู่มาดูกันว่าคะแนนแรกจะเป็นของใครนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลูกกันทระนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยที่เวทีเมืองกรุงดูได้เปรียบครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านรุ่งทะยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่างไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกมวยรอบปูนเสือครั้งที่24 สายบีมาของได้สำเร็จนะครับคู่ที่ 1 คู่เปิดหัวของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลูกกันทระครับมาถึงคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่24 สาย B นัดแรกของทั้งคู่อีก1คู่นะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือนำโชคบุรณามวยไทยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับพิกัด 112 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนำโชคก็เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัย 20 ปีสูง 163 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงหมัดหนักศอกแรงนะครับบู๊ดุดันนะครับแต่ว่าไม่ค่อยชอบเข่านะครับและเหลือเวทีที่เวทีเมืองกรุงไปประมาณ 8-9 เดือนนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่บุรณามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอาจารย์บุรณามวยไทยนะครับเป็นคนดูแลสามฟอร์มหลังสุดนะครับที่เวทีเมืองกรุงนะครับชนะนอกยกที่3นะครับศิลปะไทยสิทธิพนมทองที่เวทีรังสิตชก112 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนจินอิจิเอ็กซิดิคอยิมที่ราชดำเนินชก118 ปอนด์นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนคมเพชรสิทธิ์จาติกที่เวทีรังสิตชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่23 เมษายนที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็ ชนะ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ไฟนะครับไฟสุดท้ายที่ชกไว้ที่เวทีเมืองกรุงก็เมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 67 ต้นปีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็เหลือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ 8-9 เดือนนะครับแต่ว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรบ้างนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดวัย 18 ปีสูง 173 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ตอพิทักษ์ชัยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีทางด้านหมวดไหมนะครับร้อยตำรวจโทสมัยพัวพันศรีเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะน็อกยกที่4แสนเอกสราชภูมิที่ราชดำเนินชก110 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้น็อกยกที่4ยอดบัวงามลูกกันทระที่ราชดำเนินชก112 ปอนด์ล่าสุดก็แก้แค้นชนะน็อกยกที่3ยอดบัวงามลูกกันทระที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรชก112 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่24 ธันวาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ชนะ2แล้วก็สุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ163 เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ173 เซนติเมตรนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะลอยๆกว่านะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทางด้านฝ่ายแดงชกมาประมาณ30ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินชกมาประมาณ50ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงประมาณ54กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ประมาณ53ถึง54กิโลกรัมนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับนำโชคนะครับแต่ว่าเรือจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ9เดือนนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นประเภทสูงยาวเข่าแหลมดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมดีได้ใหญ่นะครับและร่างกายก็น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยร่างกายดูดีกว่านะครับเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยนะครับน่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนนำโชคบุญลนามวยไทยนะครับไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 มาครองได้สำเร็จนะครับคู่ที่2นะครับของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยครับมาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือยอดเสกสรรรถสวยจัดเจตนะครับหรือว่าเสกสรรสิทธิ์เชฟบุญธรรมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออุดอุดรนะครับหรือว่าเดชพยัคฆ์นักบินอะไหล่ยนต์นะครับพิกัด133 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอดเสกสรรเป็นนักชกจากอุบลราชธานีวัย 20 ปีสูง 180 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวดักสาดแข้งต่อยหมัดแรงขวางหน้าค้ำแทงแรงศอกสวนอันตรายบูดูดันนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่รถสวยจ่าเจตนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีมีจ่าเจตทองพิมายนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแล3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนกอไผ่ซอยยิ่งเจริญงานช่างที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ชก134 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนใจเพชรสิงห์มาเวนที่ศึกวันลุมพินีชก134 ปอนด์ล่าสุดก็แพ้คะแนนยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยที่วิถีช่อง7ชก132 ปอนด์เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของธนาแฝดงก็แพ้2ชนะ1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลเป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับดาบี้ไฟเมืองอุบลนะครับวัย 20 ปีสูง 180 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นคนดูแลมีเสี่ยอู๊ดอุดรนะครับให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้คะแนนวุฒิเดชที่เด็ด99ที่ราชดำเนินชก131 ปอนด์หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนยอดเพชรเพชรพรมคุณมวยไทยที่เวทีช่อง7ชก133 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะน็อกยกที่4นะครับสิทธิศักดิ์สอประสบโชคที่เวทีราชดำเนินชก133 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่6พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ2สะดุดแพ้1ไฟครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับทั้งคู่สูงประมาณคนละ180เซนติเมตรใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นนะครับทั้งคู่ก็ชกประมาณคนละ 40-50 ไฟนะครับน้ำหนักปล่อยๆครับก็เท่ากันด้วยนะครับ65 กิโลกรัมครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันคู่คี่สูสีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับคู่นี้เคยขึ้นรายการที่จะปะทะกันแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปี67นะครับที่เวทีช่อง7สีนะครับแต่ว่าไม่ได้ชกนะครับทางด้านสิงห์อุบลถอนไปนะครับฝ่ายนี้ก็กลับมาขึ้นรายการอีก1ครั้งนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออูดอุดรนะครับฟอร์มดูดีกว่านิดหน่อยนะครับและซ้อมค่ายใหญ่มาตรฐานคู่ปั้มคู่ซ้อมมีเยอะกว่านะครับความเชื่อถือค่ายมวยก็ดูได้เปรียบนะครับวันนี้น่าจะเบียดเอาชนะคะแนนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่3นะครับรองคู่เอกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออูดอุดรครับมาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางหน้าฝ่ายแดงก็คือเด่นสิทธินายกทวีปตะพงนะครับหรือว่าศักดิ์บุรีรัมย์นะครับหรือว่าสอเพชรอุดรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหรือว่าวิษณุกลการนะครับหรือว่าเพชรมงคลเล็กนะครับพิกัด121 ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงเด่นนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์วัย 28 ปีสูง 163 เซนติเมตรเป็นมวยขวาครบเครื่องเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับไล่แขนนะครับของรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงเก๋ากระดูกดีนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งด้วยนะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์มีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีเจ๊หน่อยวนิดาถนัดค้าเป็นผู้จัดการนะครับมีนายกทวีปแสงกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะพงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุน3ฟอร์มหลังสุดนะครับชนะคะแนนเพชรสยามจอพัทยาที่จังหวัดบุรีรัมย์ศึกมวยไทยวิถีถิ่นไทยชก119 ปอนด์นะครับหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนที่เวทีช่อง7ชก119 ปอนด์นะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเขี้ยวพระเบรกคอมแพคที่เวทีราชดำเนินนะครับชก119 ปอนด์ครับเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงค่อนข้างดีนะครับชนะ2สะดุดแพ้1ไฟครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรมงคลเป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนวัย 24 ปีสูง 166 เซนติเมตรนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องบู๊เปิดเกมสัดแข้งต่อยหมัดแรงนะครับวงในปั้มตีนอยู่แน่นแข็งแกร่งบู๊ดุดันกระแลกกระสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์กีฬาห้วยต้มที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีอาจารย์สงบพุทธพึกนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็มีเซียนเอกปัตตานีให้การสนับสนุนนะครับวันชกเซียนเอกน่าจะขึ้นถอดมงคลและกำกับหน้าเสือที่มุมด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้คะแนนเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับศึกแฮปปี้เบิร์ธเดย์แม่สายนะครับชก121 ปอนด์หลังจากนั้นก็แพ้คะแนนเอกลักษณ์สอสมัครการเมนที่วิธีช่อง7ชก122 ปอนด์นะครับล่าสุดแจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรชก120 ปอนด์นะครับวันนั้นได้นับ8ก่อนนะครับและประคองเกมเอาชนะคะแนนเกาะเต่าไปได้นะครับเมื่อวันที่24 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับส่วนสูงนะครับฝ่ายแดงสูงประมาณ163เซนติเมตรส่วนฝ่ายน้ำเงินสูงประมาณ166เซนติเมตรนะครับก็ดูว่าถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชกมวยมาทั้งสิ้นครับทั้งคู่ชกมาประมาณคนละเป็น100ไฟน้ำหนักปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดง 58-59 กิโลส่วนฝ่ายน้ำเงิน59 กิโลเต็มนะครับน้ำหนักปล่อยๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูเต็มกว่านะครับคู่นี้พลิกสถิติเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่6สิงหาคมปี66นะครับเมื่อประมาณเกือบ2ปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกท่อน้ำไทยเป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นสิทธินายกทวิตพงศ์เคยเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมงคลมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซึ่งชกที่ช่อง7สีนะครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศหน้าเสือทางด้านฝ่ายน้ำเงินอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ว่าฝีไม้ลายมือนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์นะครับไม่เป็นรองแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าเวทพิกัดจะดูเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าสถิติดูดีกว่าเพราะว่าเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งเลยนะครับคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์ครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอดบัวงามลูกกันทระนะครับฟอร์มอาจจะดูเป็นรองครับแต่ว่ากระดูกที่เวทีเมืองกรุงดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงยอดบัวงามลูกกันทระคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะครับร่างกายดีกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงตลอดเลยนะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยคู่ที่3นะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออุดอุดรนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับซ้อมค่ายใหญ่มาตรฐานคู่ปั้มคู่ซ้อมความเชื่อถือดูได้เปรียบครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์อุบลออุดอุดรและคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์นะครับเวทเล็กกว่านะครับแต่ว่าสถิติดูดีกว่าเพราะเคยชนะมาแล้ว1ครั้งนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นฝ่าหน้าเสือไปได้แบบสนุกอีก1ครั้งนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ